ฝน การขอโทษฝนใจเย็นก่อนนะ ฝนนั่งก่อนนั่งก่อนนะ การขอโทษ ฝนไม่ควรต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เลยอะ ฝนยกโทษให้กัสเถอะนะ
กัส กัสรู้ใช่ป่ะว่าต้องทำอะไรอ่ะ กัสรู้ว่าฝนไม่อยากยุ่งกับเรื่องแบบนี้ฝนไม่ชอบเรื่องแบบนี้
โอเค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 
กัส กัสทำอะไรอ่ะ
ฝน
นี่จะบ้าเหรอฮะ
เอาโอเคโอเคฝนฝนฝนใจเย็นนะ ฮะ ฝน ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ยกโทษให้กัสนะ มี ผู้หญิงคนนั้นนะเป็นเมียกัสเอง
มีเมียแล้วทำไมไม่บอกอ่ะมีเมียแล้วยังมาจีบมี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่คือผู้หญิงคนนั้นน่ะ กำลังจะกลายเป็นอดีตแล้วไง เมื่อวานกัสไปเคลียร์เรื่องจะหย่า
อย่า จะอย่าพาไปเขตดิก็จะพาไปร้านอาหารหรูๆทำไม มี่ไม่ได้โง่นะ
มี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 ฝั่งมีฝั่งกัดก่อน
กัด อะไรอีกอะกัด
มีนั่งก่อน มีนั่งก่อน มีฝั่งกัดก่อนนะ กัดรู้ว่ากัดผิด กัดก็เลย ไปซื้อกำไลที่มี่เคยบอกว่าอยากได้มาให้เป็นการไถ่โทษนะ มี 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 มี่ก็รู้ว่ากัสอะ เป็นผู้ชายที่ไม่ชอบทำลายจิตใจผู้หญิงนี่ คือ ที่เลิกกันอะเพราะเราเข้ากันไม่ได้จริงๆเรากัสอยากให้มันจบลงได้ดีอะ ก็เลยพาเขาไปดินเนอร์เป็นครั้งสุดท้าย อ่ะ กัสใส่ให้ นี่ มี กัสขอโทษ มีไม่สมควรต้องมารู้เรื่องอะไรแบบนี้เลยอะ ปวดหัวเปล่าๆนะ
ผู้ชายเจ้าชู้ก็พูดแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ บอกว่าจะหย่าจะหย่า แล้วยังไงสุดท้ายก็ยังนอนด้วยกันทุกคืนเหรอ
มี เราแยกกันอยู่มาสักพักแล้ว ถ้ามีไม่เชื่อนะ คืนนี้มี่มาหากัสที่คอนโดดิ จะได้รู้ว่ากัสอยู่คนเดียวจริงๆอะ
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทาน